สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดซาร่า คาซิงกินีเคลื่อนไหวแล้วควงไฮโซอดีตคนรักเก่าหลังสัมภาษณ์บีบน้ำตารายการโหนกระแส ล่าสุดได้มีทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาแฉภาพของสาวซาร่าที่ได้ดินเนอร์กับไฮโซหนุ่มอดีตคนรักเก่าซึ่งงานนี้ทางด้านสาวซาร่าจึงโดนจับโป๊ะเพราะชุดที่ใส่นั้นเป็นชุดกับวันที่เจ้าตัวได้ไปออกรายการโหนกระแส อีกทั้งเมื่อเข้าไปดูอินสตาแกรมของฝ่ายชายเจ้าตัวก็เพิ่งโพสต์รูปชุดคล้ายกับผู้ชายในรูปและเป็นวันเดียวกันกับที่ซาร่านั้นได้ไปออกรายการซึ่งงานนี้ซาร่า คาซิงกินีก็ได้เคลื่อนไหวแล้วควงไฮโซอดีตคนรักเก่าหลังสัมภาษณ์บีบน้ำตารายการโหนกระแสซึ่งสาวซาร่าได้แชร์โพสต์เก่าใน เฟซบุ๊ก เมื่อปีที่แล้วขณะไปรับลูกชายที่โรงเรียนนั่นเอง ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ